ไปดูกันครับว่า คะแนนแบบคนต่อคนนะครับ
อ่ะ
อ่ะเรามองกันอย่างไรบ้างท่านผู้ชมมองยังไงก็แลกเปลี่ยนกันมาได้นะครับอ่ะบางคนบอกว่าวันนี้เนี่ยเบนเดวิดพอมาเล่นตรงกลางแล้วดูโดดเด่นมากซึ่งก็ก็ดีจริงๆนะครับตอนแรกเล่นริมเส้นยังยังไม่เท่าไหร่นะผมว่ายังเลี้ยงแล้วไม่ค่อยไปแต่พอมาตรงกลางแล้วเขาเชื่อมบอลได้ดีมากนะครับ
ครับ ครับ อืม ใช่ครับอ่ะกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ วันนี้มีหนึ่งเซฟพี่ปูอ่ะเราให้กลางๆสักเจ็ดแล้วกัน
อืม ครับ
นะครับสำหรับกวิน เพราะว่านอกจากลูกเซฟกระจอกแล้วส่วนใหญ่ยิงไม่ค่อยตรงกรอบ
อืมอืมฮะ
อืมผมว่ากัมพูชาจริงๆเขาเล่นฟุตบอลดีนะ
ครับ
ทำได้ตามแนวทางของฮอนดาแต่ว่าประสบการณ์เขาน้อย
อืมอืม
แล้วก็เต้นเกินไป
ครับ
นะครับอ่ะผมให้กวินเจ็ดขณะที่แผงหลังสี่คนนะครับอ่ะไล่จากขวานาวินนาคินวิเศษชาติ วันนี้นาคินในช่วงหลังๆนาคินถูกดันขึ้นไปสูงนะ
ฮะ
ดันดันเข้าไปชิดริมเส้นเกือบครึ่งสนามเลย
อืม
นะครับ แล้วก็แต่ว่ามันมันเติมเกมมันยังมันยังไม่กลมกล่อมอ่ะพี่ปู
ครับ
นะครับ ทั้งนาคินแล้วก็อิรฟานดอเลาะ
อืม
ผมให้เจ็ดเท่ากัน
อืมอืมอืม
ผมว่าบางที
จังหวะขาดกันเกิน
ใช่จังหวะมันขาดๆเกินอิรฟาน
เกมเกมรับเราเราไม่น่าโดนเจาะมากขนาดนี้
อิรฟานก็ไม่ใช่ตำแหน่งแบ็กซ้ายอาชีพ
อืม ครับ อืม
พอมันไม่ซ้ายอาชีพมันไม่โฟพี่ปู
ครับ
มันไม่ใช่ถ้าเราเห็นพวกต้นนฤบดินทร์ผู้ดีธรที่มันผ่านตลอด
อืม ครับ
แต่นี่มันมันดูติดติดขัดขัด
อืม
ส่งบอลพาสบอลมันพลาดง่ายเกินไป
ครับ อืม
ถามว่ามันไม่เสียประตูโอเคไหมมันโอเค แต่ว่า
ครับ
มันน่าจะโฟกว่านี้ กับการเจอกัมพูชาเขาน่าจะเล่นง่ายกว่านี้
อืม
แล้วเป็นตัวเองมีออร่ากว่านี้
อ่านะฮะอืม
นะครับ อ่ะขณะที่คู่เซนเตอร์นะครับ วันนี้ชนภัทรบัวพันธ์กับโจนาธานเข็มดี
ครับ
ทั้งคู่มีจุดเด่นก็คือลูกกลางอากาศ
อืม
รูปร่างใหญ่นะครับ
อืม
แต่ว่าเชฟที่พอยืนด้วยกันแล้วเนี่ย พอมันเท่ากันพี่ปูปัญหาคือบอลแทงแนวลึก
อืม
เห็นไหมว่าสองสามครั้งเนี่ยมันหลุดนะ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าไม่หลุดหรือว่าเขาดักทางได้
ครับ
กลายเป็นบอลที่ไม่มีใครยืนเข้าไม่มีคนซ้อน
อ่าอืม
โจนาธานดันขึ้นมาก็หลุด
ครับ
ชนภัทรก็ใหม่ซ้อน พอชนภัทรขึ้นมาโจนาธานก็ใหม่ซ้อน
อ่า อืม ครับ
อ่ะแต่ผมให้เจ็ดแล้วกัน
อืมทั้งคู่เลยนะ
วันนี้คือว่าไม่เสียประตู
อ่า
พี่ปู
อ่าฮะ
ขณะที่ตัวสำรอง
ครับ
ที่ลงมาอย่างอนุศักดิ์ใจเพชรนะครับ ก็ถามว่าทำได้ดีไหมผมว่าทำได้ดี
อืม
นะครับ ก็แต่ว่าเวลาเขาอาจจะน้อยไปนิดนึงผมให้ หกจุดห้า
ครับ
นะครับ ไม่มีอะไรที่โดดเด่นเพราะว่ากัมพูชาไม่ค่อยบุก
ครับ
คราวนี้ตรงกลางนะครับ
คะแนนแนวรับอาจจะอาจจะไม่ได้เยอะกันมากนะฮะอ่าไม่ได้ทำงานหนักนะครับบางคนอาจจะบอกว่าปล่อยเกตปล่อยเกตเดี๋ยวตรงกลางเราไปดูตรงกลางกับข้างหน้าวันนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลมันเป็นเกมรุกนะฮะ
ไม่ได้ทำงานหนัก ครับ ใช่ครับ วันนี้ผมมองว่านักเตะอย่างชยพิพัฒน์สุวรรณเภสัช
ครับ
เล่นได้โดดเด่นมาก
อืมอืมเจ็ด
ผมว่าเขาเขาเป็นคนที่ทำงานหนักในช่วงแรกๆ ตอน หนึ่งศูนย์ เนี่ยชยพิพัฒน์ถอยลงมาต่ำ
ครับ
แล้วก็สลับกับวีระเทพป้อมพันธ์ที่สลับกันขึ้นลง
อืม อืม
เขาสามารถ ไม่ได้แค่เคาะบอลคืนพี่ปูปกติเราจะเห็นกลางรับเคาะบอลคืนจะเชื่อมซ้ายขวา
ครับ
ขณะที่ชยพิพัฒน์สามารถ turn บอลได้พลิกบอลได้แล้วมาเล่นแล้วมาเล่นบอลต่อได้นะครับอ่ะ
ฮะ ทีมงานเมืองไทยมาเสิร์ฟเดี๋ยวก่อน <laughs> ทีมงานเมืองไทยมาเสิร์ฟนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเออมาหากันในรถ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่า อ่าใช่
นะครับ
สามารถสามารถ turn บอลแล้วกลับมาเล่นกับเพื่อนต่อได้ชนะหนึ่งหนึ่งได้แทงบอลแนวลึกได้
ครับ อืม อืม ครับ
ผมให้เขาแปด
คือถ้าเราดูดูจากในจอเนี่ยผมว่าจะเห็นชยพิพัฒน์เยอะเหมือนกันในสนามเราเนี่ยนะฮะเราก็เห็นชยพิพัฒน์เข้ามาเชื่อมเกมแล้วก็ลิงก์บอลได้ดีอ่ะนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
มันทำให้อ่ะข้างหลังก็สบายข้างหน้าก็ได้บอลเยอะขึ้น
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้วันนี้ชมเลยครับว่าชยพิพัฒน์เล่นดีมากนะครับ
ใช่ครับคือฟุตบอลที่ถ้าช่วงไหนชยพิพัฒน์มา
อืม
วีระเทพจะหายไปแวบหนึ่ง
อืมอืมอืม
อ่ามันจะมันจะสลับกัน
แต่วีระเทพก็รักษามาตรฐานของเขาได้นะอืม
ถูกครับเขาสามารถแกะบอลสั้นๆได้แล้วก็ทำได้ดีผมให้ชยพิพัฒน์
อืม ครับ ครับ
แปดนะครับ
แปดนะอืม
ขณะที่วีระเทพป้อมพันธ์ยังเป็นวีระเทพที่รักษามาตรฐานได้ได้ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็มาโน่ก็ต้องเก็บตัวไว้ฟุตบอลสั้นๆ
อืม ครับ ฮะ อืม
เขาทำได้ดี
ครับ
นะครับ เอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้
อืมอืมอืม
ให้ เจ็ดจุดห้า
ครับ
นะครับ
อ่าฮะอ่า
เช่นเดียวกับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญวรชิตมีลูกสั้นๆที่ดีเปิดบอลซ้ายขวาที่
อืม อืม
ที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับผม ผมก็ยังมองว่าขาดวรชิตขาดวีระเทพ ทีมชาติไทยขาดใจ
ใช่คือคือถ้าใครได้ดูแบบในสนามนะ
ครับ
ในเวลาที่ไม่มีบอลเนี่ยนะครับ
ครับ
ทั้งสองคนเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้เพื่อนๆอุ่นใจได้
อ่า
คือจัดเชฟในแนวรับแนวรุกแล้วก็โฮบอล
ครับ อืม
สร้างจังหวะได้ดีผมมองมุมนี้นะฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
วรชิตอาจจะดูแบบไม่ได้แบบโหเปี้ยงป้างมากมายนะแต่ว่าผมว่าเขาเป็นแกนให้น้องๆในทีมได้ดีมากนะฮะ
คือฟุตบอลอย่างวรชิตเนี่ยเป็นฟุตบอลที่ไม่เด่นเพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงพี่ปูเขาไม่ได้เอาชนะคู่แข่งโดยการเลี้ยงสองสามคน
อืม ครับอืม อืม ครับ
แต่ว่าเขาสวิตช์บอลหนึ่งสอง
อืม
เป็นเป็นเหมือนกำแพงให้ให้เพื่อนเบิ้ลพี่ปูเบิ้ลหนึ่งสองสามแล้วหลุดหลุดจากอ่าหลุดจาก
อืมอืมอืม อ่าอ่าใช่
อ่าเขาบอกหลุดจากการเพรส
ครับ
นะครับผมผมมองว่าเขาก็ยังมีประโยชน์อยู่ดีนะครับผมให้
อืม ฮะ
เจ็ดจุดห้า เท่าวีระเทพป้อมพันธ์นะครับ
อ่าครับ
ขยับมาข้างบนหน่อย เอกนิษฐ์ปัญญา
อืม
เอกนิษฐ์ ทำได้ดีไหมกับปันการไปกับบอลทำได้ดีแต่เอกนิษฐ์
ครับ
ยิงทิ้งยิงขว้างเยอะพี่ปู
ใช่ใช่ใช่
ผมตีตะโกน
จังหวะมันไม่ใช่เลยเอกนิษฐ์วันนี้
วันนี้รองประธานสโมสรก็มาเชียร์มาทาบอมแต่ว่า
อืม เออ อืม
เอกนิษฐ์โอ้โหนักตบเข่าจนเข่าช้ำหมดละ
อืม
เอกนิษฐ์บางทีจะไปแปรบอลจะไปเล่นยากไปหมด
<laughs> เออ อืมอืม
ดูดูจังหวะไม่ตรงเกมไหนที่ดีผมบอกตลอดว่าเอกนิษฐ์ถ้าเกมไหนที่ดีเอกนิษฐ์คือทำสวยๆได้เลยแต่ว่าเกมนี้เนี่ยพอลูกง่ายๆแล้ว
ครับ
มันติดขัดไปหมดอะ
คือเขาเขามีความเร็วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะได้จบแต่ว่าจังหวะจบของเขาเนี่ยคือถ้าวันไหนใช่เนี่ยมันก็จะลงล็อกไปแต่วันนี้ล็อกก่อติดยิงก่อติดนะฮะเอกนิษฐ์ก็เลยดูดูขาดขาดเกินเกินอืม
ใช่ครับ อืม ครับ อืมอืม ครับ อืมอ่ะผมผมก็ยังมองว่าผมให้เอกนิษฐ์ปัญญาเจ็ด
อืมอืมอืม
นะครับ ขณะที่
เบนจามินเดวิด
เบนเดวิดเบนเดวิดช่วงแรกๆอึดอัดไปนิดนึงเลี้ยงบอลมันพันแข้งพันขามัน
อ่า อ่าอ่าอ่าพยายามเขาทุ่มเทนะทุ่มเทนะแต่ว่าตัวพอออกมาเล่นริมเส้นเนี่ย
มันโดนเพ ใช่ใช่
บางทีใครๆคิดว่าเบนเดวิดควรจะเล่นริมเส้น
อืม
ก่อนหน้านี้มาโน่ก็วางเล่นริมเส้นแต่พอเห็นครึ่งหลังถูกไปเล่นตรงกลางเนี่ยโอ้โหเบนเดวิดออร่ามาเลยฉายเลยนะฮะอืม
ครับ ฉายเลยนะ พอมีพื้นที่แล้วเบนเดวิดเล่นเล่นได้ดีมากๆนะครับอ่าขยับสับเปลี่ยนแล้วดูเหมือนว่าครึ่งแรกพอไปเล่นริมเส้นเนี่ยเลี้ยงเยอะ
อืม อืม ครับ อืม
แต่พอมาเข้าข้างในเนี่ยเขากลายเป็น
อืม
หนึ่งสอง เอาชนะคู่แข่งแล้วจ่ายบอล
ครับ
มันดูมันดูโฟมันดูง่ายแล้วดูมีออร่าขึ้นเยอะเลย
อืมขยันสายมากอืมสายมากอืมฮะ
ผมชอบ ผมชอบเขานะเล่นตรงกลาง ใช่ครับอ่ะผมให้เขาแปดเท่าชยพิพัฒน์ได้ไหม
อ่าอ่าฮะอืม
อืมใช่ครับ
อืม
ขณะที่ข้างบนนิดนึงอ่ะ วันนี้กรวิทย์ทัศา กรวิทย์มีหนึ่งประตูแต่ว่าการมีส่วนร่วมกับทีมการมีส่วนร่วมกับเกม มัน อึดอัดมันดูเหมือนจะล้มไม่ล้มแหล่ยังไงไม่รู้ว่ามันมันเหมือนเขา
ใช่ เออ ฮะ
ไม่ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหรือว่า speed บอลมันดูติดติดขัดไปหมด
อืมอืมอืม ครับ ครับ
ผมให้เจ็ดแล้วกัน
อ่า
เขาต้องไป ผมว่าเขาต้องไปปรับ การพุ่งการเข้าใจเพื่อน
อืม
ในในแนวลึกให้มากกว่านี้หรือการขยับมาเอาบอล
กรวิทย์เป็นนัก อ่าเขาเป็นนักเตะมีความเร็วแต่วันนี้ไม่ได้ใช้ความเร็วเป็นประโยชน์เท่าไหร่
ครับ ใช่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 
สองคือการเคลื่อนที่เคลื่อนแล้วไม่เจอบอล นะฮะ
ถูกถูกถูก
สามพอจังหวะได้บอลเนี่ยเขาก็เงงงเหมือนกับว่ามันห่างเกมหรือมันไม่ค่อยได้เล่นผมไม่แน่ใจแต่ว่ากรวิทย์ในครึ่งแรก ยังทำได้ไม่ดีนัก
ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วหาบอลเจอพี่ปูอ่าผมผมมองผมมองว่าเขาแบบนี้นะ
อืม ครับอืมอืมอืม ฮะ
อ่ะผมให้กรวิทย์ทัศา
อืม
เจ็ดละกัน
ครับ
นะครับ อนุศักดิ์เมื่อกี้ผมให้ไปแล้ว
อ่า
นะครับก็เจ็ดขณะที่
กุสตัฟสัน
กุดซับสั้น
อ่า
วันนี้เขาใช้ได้นะ
ครึ่งหลังครึ่งหลัง
ลงมาพื้นที่มันเยอะ
สิ่งที่ต้องการจากกุสตัฟสันคือต้องการตรงนี้แหละ
เก็บบอลได้แล้วก็มีจังหวะจากโคนที่ดี
อืม ครับ
เขาเขาเป็นฟุตบอลไอเดียอยู่แล้วเขาไม่ใช่เป็นฟุตบอลตัวใหญ่ที่มีความเร็วอ่าเรารู้แต่ว่าเป็นฟุตบอลที่บังบอลดียิงประตูใช้ได้
อ่า อืม อืม อืม
นะครับวันนี้มีสองประตูจากเขาเอาไป เจ็ดจุดห้า
ประตูแรกที่กุสตัฟสันทำได้อันนั้นน่ะสวย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ช่วงแรกเอกนิษฐ์เนี่ยพยายามจะทำแบบนั้นแต่ทำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่พอกุสตัฟสันล็อกลูกนั้นปั๊บหลังหักแล้วก็ยิงเลย
ครับ
อันนี้ยอดเยี่ยมมากนี่คือนี่คือเอ่อกองหน้าที่แบบพวกลูกครึ่งความมั่นใจสูงเนี่ยทำลูกลักษณะนี้ได้ดีแต่ว่าทำยังไงให้กุสตัฟสันเนี่ยรักษามาตรฐานให้ได้แบบนี้ทุกๆเกม
อืม ใช่ครับ คือถ้าสตาร์ทออกมาจากนาทีแรกกุสซันต้องต้องเล่นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเอ้ยกุสซันอยู่ไหนกุสซันมาหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้
อืม ทำได้อย่างนี้ อ่าอ่าอ่า อืม ใช่ ใช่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 
ใช่ครับ
วันนี้คือหลังเกมเปิดเขามีเขาได้บอลเยอะแล้วก็สิ่งที่เขาถนัดก็คือการเข้าทำการทำประตูเขาทำได้ดีของประตูก็ต้องก็ต้องยอมว่าลูกนั้นถือว่าโอเคเลยนะฮะ
ครับ ครับ อ่ะขณะที่นารากรนุ่งจันทร์สกุลนะครับมาแทนในครึ่งหลัง
อืม ครับ
ตั้งแต่นาทีที่หกสิบห้าเวลาจะน้อยแต่ว่าก็
อืม
มันเล่นง่ายแล้วมันเป็นเกมที่ง่ายแล้วก็กัมพูชาไล่บอลไม่จนละ
ครับ อืม ฮะ
นะครับผมให้เขา หกจุดห้า
ครับ
นะครับเช่นเดียวกับธีรศักดิ์เผยพิมายก็อาจจะดูมันไม่ได้ค่อยได้ใช้ความเร็วแล้วช่วงหลังนะ
อืม ครับ อืม
ผมก็ให้เขา หกจุดห้า แล้วกัน
ฮะ
อ่านะครับ
อ่ะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ผมไม่ตกหล่นใครนะครับนี่เป็นการผ่าฟอร์มแบบเร็วๆเลยเพราะว่าผ่าท่ามกลาง
ผมให้ร่างทองทั้งทีมครับ
บิ๊กแชมป์บิ๊กแชมป์
ครับเต็มสิบทั้งทีมครับโอ้เมื่อกี้ยังนั่งด่าผมอยู่เลย
อ่ะ เราเราจะได้ลงไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวบิ๊กแชมป์จะขึ้นไลฟ์ต่อนะฮะ
ครับ
บิ๊กแชมป์ไลฟ์ทีเนี่ยมันดังทั้งรถบัสเลยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เราอยู่ในรถบัสกันไปเดินทางกลับไปที่ฮานอยนะครับ
ครับ
เอ่อคุณที่วพลคอมเมนต์บอกว่าวันนี้ผมให้จานเตอร์เลย man of the match
จานเตอร์ใช่ไหม
อืม
แต่ผมชอบชยพิพัฒน์
อืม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 
อ่าผมว่าวันนี้ผมมาเห็นกับตาคือหลายๆเกมที่ผ่านมาหลายคนมองว่าเขา
อืม อ่ะ แฟนรายการเราบอกว่าขอให้บิ๊กแชมป์อวยให้ฟังหน่อยอ่ะมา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 แชมป์มาอวยให้ฟังหน่อยดิอืม
อ่า แสดงว่าบิ๊กแชมป์นี่อวยเป็นประจำแล้วเนี่ย
คือ
อ่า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 
คือวันนี้เขาบอกร่างทองฝังเพชร
ครับ
อ่าอ่า
บอลยิงห้าลูกสองนัดติดคุณผู้ชม
อืมโอ้โห
ดูยิงคู่ต่อสู้ขนาด
นะฮะ
ครับเออเออ
นี้
เนี่ย
เออเออ
ต้องเอาทองกลับบ้านแล้วเอาเพชรไปด้วยฮะ
อืม โอ้โห
อ่าครับ
นี่แหละผมถึงว่าพาดหัวทุกวันอาเซียนสถานเอเชียสะเทือนโลกตะลึงอ๋อบิ๊กแชมป์นี่เองคนนี้นี่เอง
อ๋อ ครับ อ่าผมถามหน่อยว่าชนะ ห้าศูนย์ เนี่ย
อืม
ตะลึงถึงไหนบ้าง
สองนัดสิบประตูพี่
อ่าจะต้องตะลึงถึงไหนญี่ปุ่นตะลึงไหมอ่า
เออ เออ
บอลต้องแชมป์แล้วเนี้ยครับผม
บอลต้องแชมป์เลยโอ้โห
โอ้โหเอาอย่างนี้นี่เองอ๋อที่เขาว่าอวยอวยเนี่ยนะอ่าฮะ
อ๋อ มันอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
อวยครับ
บิ๊กอวยอ๋อนะฮะโลกตะลึงอาเซียนสถาน
โอ้โห อ๋อ โอ้โห
เอเชียสะเทือนอ๋อมันอย่างนี้นี่เองร่างท้องสองนัดสิบประตู
โอ
สองนัดเนี่ยซัดไปสิบเอ็ดดอกแล้ว
มัน เล่นอย่างนี้ไม่ต้องไปบอลโลกแชมป์เออ
โอ้สาม เออ โอ้โหเอา
เออนะฮะ
บอกอินไซต์คุณผู้ชมหน่อยพี่โยนั่งดู
เออเออ
ภาพวิจารณ์ปากมัน
โอ้โห
เออ แต่ตอนในในสนามว่าไงนะ
เชื่อเขาเลย
เออโอ้เนี่ย
ผมไปยิงคมกว่าเขาบอกอย่างนี้
อืม เออ เออฮะเนี่ยนะฮะคนปากกับใจ
โอ้ ครับอืม
นี่เขาบอกว่าอ่าบิ๊กแชมป์นี่อวยข้ามช่องเลยนะก็ดีครับมาเจิมให้หน่อยนะฮะเพราะว่าอืมเดี๋ยวพอโยให้คะแนนเขาก็บอกว่าตัดเกรดบ้างให้คะแนนน้อยกดคะแนนบ้างเอาบิ๊กแชมป์มาอวยหน่อยเอาบิ๊กแชมป์อีกทีนี่ร่างทองยังไงนะพี่ชอบว่ะเออมันให้กำลัง
โอ้โห เออครับ เออเออ โอ้โห ครับ ร่างทองไงนะ
ช้างศึกร่างทองฝังเพชรวันนี้
ใจกัน เออ เออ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 ช้างศึกร่างทองฝั่งเพชร
<laughs> ขออนุญาตไปกินข้าวเลยได้ไหมโอ้โห
เชื่อเลยนะเออโอ้โห
โอ้โห
ไอเราก็ถึงที่บ้านของเราทำไมมันยอดซับมันน้อยมันไม่ร่างทองฝังเพชรอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวกลับไป้เปลี่ยนแม่งให้หมดเลยนะอืมเอานะฮะอืม
เออเออเออ เออ เออ โอ เออเออเออ โอ้ เออเออมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เอออ่าฮะ
สถานไปทั้งเอเชีย
เออเออร่างทองฝังเพชรอืมอืมอืมโอ้
ไทยยิงสองนัดสิบเม็ดอ๋อ โอเคโอเครู้ละ
อ่ะพอละ
ครับ
ฟุตบอลร้อยแปดจากนี้ไปนะครับสะเทือนเอเชีย
ครับ อ่าอ่าอ่า
สถานอาเซียน
ครับอ่า
ร่างทองฝังเพชรนะอ่ะเอาอย่างนี้เลยดีกว่าอืม
อ่า ครับคุดซับสั้นจะติดทีมชาติชุดใหญ่เพราะยิง
เออ
อ่า
สองเม็ด
อ่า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 
อ่าอ่าอ่า
เบนเดวิสเดี๋ยวสถานวิชิงแชมป์เอเชียเออ
อ่า
เบนเดวิสจะเล่นฟุตอาจะเล่นพรีเมียร์ลีกเออ
พรีเมียร์ อ่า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 ต้อง
อ๋อมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องประมาณนั้นต้องประมาณนั้นนะฮะอ่ะ
อ๋อเอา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  เออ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 
โอเค
ครับ
พวกพี่ดูผ่อนคลายมากๆเลยนะเอ่อออกนอกสถานที่เสียดายว่าวันนี้มันกลับเลยจะจะผ่อนคลายกว่านี้อีกถ้าคืนนี้นอนนี่นะฮะ
ครับอืมอันนั้นดีมากเลย
อ๋อเดี๋ยวไปโรงแรมเอ่อนักบอลอยู่อ่ะเดี๋ยวอาจจะไปไลฟ์ที่นู่นต่ออีกหน่อยนึงไปเจอนักบอลเพราะว่าวันนี้ไม่เจอใครเลยนะฮะเจอแต่น้องฝนถล่มนะฮะ
อ่าอ่าอ่า ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็เจอน้องเสื้อส้มใช่ไหมที่มาตั้งแต่แรกเรา
อ่ะ น้องเสื้อส้มนะฮะ
ครับ
แหมพอฝนถล่มปั๊บเนี่ยน้องเสื้อส้มหนีเลยนะฮะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด นะครับ